ไม่แบบแต่สักที โอ้ แต่เราใจ ไม่ได้
เอื้อมไม่ถึงนะครับลุกลุก นี่ไว้ให้เขาถอดต่อไปนะครับ เอาแค่นี้ครับ พอจะได้กินแล้ว ที่สอนมีหน่อยหนึ่งไม่เอานะครับ ไม่คุ้มเลยครับหลังนี้ไม่คุ้มเลย
อืม
เอา ทำไมน้ำผึ้ง ไอ้เจ๊นั่นเนี่ยเอาลังไว้ถึงไอ้นี่เบอร์แกพี่ลูกมันไม่เอา
ตู้ตามมันกว่า
เยอะเยอะ มันไม่ถึงเรื่องกลางมาพูดถึงอยากว่างมันเลย เป็นตัวป้าวิ่งจริง เรื่อง แต่ที่เรากินเลยจะบอก
สูงมากครับยังไม่ถึงเลยเนี่ย <laughs> สูงมากเลย ถึงไหมไหม
เรื่องโอเคก็ได้หลายที่เรื่องเรื่อง
อ้าวโอเคเอาไปเลย
เรื่องเลย ทำมาที่ จะตั้ง
ครับ มันเหลือเยอะนะครับ เหลือเยอะ ตัวไปเกาะโน่นแล้วนะครับ
โอ้แม่ติดตามอย่างนี้
ครับ
แม่
สวัสดีครับ ช่วย กดแชร์กดไลค์กด ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ กับโบลนคนตะโบนนะครับครับสวัสดีครับ
ด้วย
นี่มันกินข้าวนอนเลยนะกินข้าวกินข้าว